เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อะค่ะ ก็ไปประสบอุบัติเหตุกับแฟนนะคะ ก็ที่ จังหวัด ปทุมธานีค่ะ คนขับเขาเอาทั้งแถบเราชนกับรถหกล้อที่จอดเฉยๆอยู่ข้างทาง
ขับรถไปกับแฟน แฟนเป็นคนขับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็นั่งด้านข้าง
เขา ใช่ค่ะ ขับ น่าจะหลับในนะคะเราก็นอนเหมือนกันค่ะ
ตึง
เราปรับเบาะเอนนอนราบเลย ตื่นอีกทีก็คือนู่นเลยค่ะ ที่ ไอ ซี ยู เลยค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงบ้างครับ
ก็เป็นเยอะค่ะ มีมดลูกฉีกไส้แตก สะโพกเชิงกรานร้าว ก้นกบยุบขาหัก ขาหักด้าน ด้านซ้าย แล้วก็หลังหักสามข้อเลย
ชนนี่คือตอนไหนครับ
ไปแตะเส้นประสาทตอนนั้นก็ท้องด้วยสามเดือน ก็ลูกก็ ไปเลยในครั้งนั้นค่ะ
เขาลืมตาขึ้นมาเขามีอาหารกิน อยากน้ำเขามีน้ำทานใส่สายฉี่อยู่เขาก็มีขวดเทฉี่อยู่ มีถังสำหรับอุจจาระก็อยู่ข้างเตียงอะไรต่ออะไรประมาณนี้ถึงเวลามีคนเทฉี่ให้ตอนเช้าก็มีของของทานตอนเย็นก็มีของทานมีพาทำกายภาพนู่นนี่นั่น
ด้วยความที่สงสารเขาอ่ะ เห็นเขาทำให้เราทุกทุกวัน ก็เลยอยากจะถามเขาว่าพี่รัก พี่พร้อมที่จะรักฉันไหม ถ้าสมมติพี่จะจบตรงนี้พี่จบเลยนะ พี่ เดินออกไปแล้วออกไปหาใครก็ได้ ที่ไม่ใช่หมวย พี่มีบ้าน พี่มีรถ พี่มีพร้อมหมดทุกอย่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเลือกหมวย พี่เป็นคนดี พี่ต้องได้ในสิ่งที่ดีๆ หมวยไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับพี่ แต่เขาพูดว่าไม่ใช่ พี่ มองหมวยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่ จนหมวย รู้แล้วว่าของเขาเนี่ยก็คือรักแท้ หมวยเนี่ยเจ็บกับความรัก ความรักทำให้หมวยหมด พังหมดทุกอย่าง แต่ของเขาอ่ะคือเขาให้ความรัก ทำให้หมวยมีแรงที่จะสู้
แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ
อ่าเริ่มตรงแล้ว
รจนาเออ คิดไปแล้วจำเป็น
คนละคีย์แล้วลูก
กัน
ชะเออเออเออ
ขอบคุณครูหมวยค่ะที่สอนหนูมาตั้งแต่ เล็กตอนที่หนูยังร้องไม่ได้ ตอนนี้หนูร้องได้แล้ว หนูก็สามารถหาเงินได้ด้วยการร้องเพลงค่ะด้วยการไปเปิดหมวกต้องขอบคุณครูหมวยมากค่ะ
สิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแล้วแหละเออมันได้ว่าใจสิเพ สิเพสิเพ
เปิดหมวกนี่ก็คือว่าส่วนมากจะเป็น ตลาดตลาดนัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเด็กถ้าหมวยจะไปด้วยก็จะเป็นเด็กที่ ค่อนข้าง ฐานะทางบ้านค่อนข้างขัดสนหน่อยหมวยจะไปช่วย
เหตุผลที่เราต้องไปเปิดหมวกคือ
ช่วยเด็กอะ ให้เขามีรายได้ไป เลี้ยงตัวเองแล้วก็ เป็นเงินทุนในการศึกษา
ถ้าอยากจะให้พูดถึงพี่ณรงค์อะครับ คนคนนี้ มีความสำคัญยังไงกับชีวิตครูหมวยบ้าง
ความสำคัญนี่คือ มีมากมากค่ะถ้าไม่มีเขาหมวยก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แบบไหนอย่างไรจะเริ่มนับหนึ่งแบบไหนเพราะว่าทุกๆวันเนี่ยที่มีมาเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยคือนับหนึ่งไปกับหมวย
ครูลงเป็นเป็นคนที่รักครูหมวยมาก คือเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ชายที่แบบหายากมากที่จะเจอค่ะ เพราะว่าความรักตัวเดียวทำให้ครูลงอ่ะยอมเสียสละทำทุกอย่างเพื่อครูหมวยทั้งทั้งที่ครูหมวยอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เหมือนคนทั่วไป ก็ยังอยู่ด้วยกันเกื้อกูลกัน
หมวยประทับใจเขาหมดทุกอย่าง ค่ะจนทำให้หมวยเนี่ยมันมีแรงผลักดันทำให้หมวยแต่งเพลงให้เขาหนึ่งเพลงเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็คือเพลงนิจนิรันดร์ค่ะ มีเธอและฉันมีฉันและเธอจากวันที่เจอฉันได้พบรักแท้จริง อยากบอกใจฉัน รักเธอเสมอทุกวันไม่พากจากกันจากนี้จนนิจนิรันดร ฟ้านั้นกำหนดเรา ฟ้านั้นกำหนดใจ แต่ฟ้านั้นไม่เท่าใจเรารักกัน รักนั้นกำหนดเรารักนั้นกำหนดใจ รักนี้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ ขอบคุณ พี่ณรงค์มากๆนะคะที่ดูแลหมวยเป็นอย่างดีเมื่อยี่สิบปียังไงณปัจจุบันนี้ พี่ก็ยังดูแลหมวย ดีเหมือนเดิม ก็ขอให้พี่ร่างกายแข็งแรง อยู่กับหมวยไปนานๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณความรัก ที่พี่ให้หมวยด้วย
ผมบอกได้คำเดียวว่ามันเกินคำว่ารัก
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา